เดินมาทางหน้า
เอ๊ะเขาไปไหนกันวะแอดมินเราสองสามคนนะ
ตรงนั้นเลยค่ะ ตรงนั้นเลยค่ะ
หลักตุงยังไม่เสร็จนะลุง
ทำงานดึกๆดื่นๆเลย
นั่นแหละก็เขายังไม่เสร็จกันเลย
เอาลุงพลป้าแตนก็บริษัทบุรมทรัพย์อีก 2,000 ล้านบาท
สาธุอนุโมทนาสาธุ
เพราะว่าก็ต้อง เติมน้ำมันรถอีก 3,000 ไม่ไรก็ ครับ ทำร่วมกันเพราะว่าเราทำกฐินเยอะแล้ววันนี้
มาอีกแล้ว
ปีนี้เชื่อว่าเราทำกฐินน่าจะทะลุ2 ล้านบาท9วัด เฉลี่ยวัดละ300,000 300,000 up นะก็แจ้ง FC ด้วยเพราะว่าแต่ละวัดเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนาะบางวัดก็400,000บางวัดก็500,000บางวัดก็200,000กว่าคือเฉลี่ยแล้ว300,000 up 9 3 27เกือบ3 ล้านบาท
เกือบ3 ล้าน
นะที่เราทำบุญกัน9วัด วันนี้ก็เลยไม่ได้ให้ใครเดินทางไปก็มีแต่พี่นวัดแล้วก็ ลุงแล้วก็ชิดกับมืดไปขับเปลี่ยนกับลุงเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ไหว พรุ่งนี้ก็ร่วมงาน9โมงประมาณ9โมงกำหนดการ เสร็จแล้วไม่เกินเที่ยงก็ตีรถกลับเลย น่าจะถึงพรุ่งนี้ตอนเย็น อาจจะไม่ได้นอนตอนเย็นพรุ่งนี้ก็ตีกลับเลย คืนนี้นอนไปกับรถ
บางช่องมาไม่ทันพูดอีกหน่อยว่างานอะไร
เป็นงานบวชพระภิกษุสงฆ์109 รูป พรุ่งนี้เป็นวันที่อะไรครับ
วันที่ 5
เป็นวันอะไรครับ
วันพ่อ เป็นวันพ่อ
พรุ่งนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติเป็นวันของพ่อหลวงนะพรุ่งนี้เด็กนักเรียนก็หยุดหมดพรุ่งนี้เราก็ได้ทำบุญใหญ่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครไปโรงเรียนละมั้งพรุ่งนี้เด็กก็หยุดหมดเลย
น้องฟางเกิดวันอาทิตย์วันพ่อ
วันชดเชยเขาชดเชยวันไหนอ่ะ
ไม่ชดเชยค่ะเขาหยุดเลยค่ะ
ไม่ชดเชยใช่ไหม
ธรรมดาพรุ่งนี้วันหยุด
โอเค
ให้ลุงอวยพรให้น้องฟางน้องฟางเกิดวันพ่อ
เขาเกิดวันพ่อด้วยเหรอ
ใช่น้องฟาง
มีใครเกิดวันที่5 ธันวาอีกมีไหม มีคนเดียว
ไม่มีค่ะ
ก็ขอให้น้องฟังนะตั้งใจเรียนแล้วก็เป็น ลูกที่ดีของพี่แอนแล้วกันครับเพราะว่า สิ่งที่เรามอบให้เขาได้ก็คือการเรียนนั่นแหละ นะมนโอมก็เหมือนกัน หลักๆก็คือการศึกษาอะไรที่เรามอบให้ได้ ทรัพย์สินคง แล้วแต่ ว่าเราจะมีให้เขาหรือเปล่า
เขาหาเองครับทรัพย์สิน
ใช่ ถ้าเกิดเราให้ ลูกหลานเราเรียนสูงอย่างน้อยปริญญาตรีเป็นอย่างน้อยปัจจุบันต้องปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย นะถ้าต่ำกว่านั้นก็จะเป็นอันนี้อยู่ ถือว่ายังย่ำอยู่กับที่อยู่ทำได้ก็พยายามให้ถึงปริญญาตรีให้ได้โอ้จบอะไรมาโอ้
จบสามมหาลัยครับ
สามมหาลัยแต่ไม่ถึงปริญญาตรีใช่ไหม
มหาลัยละ
พ่อจิมทำไงพ่อจิมพิจารณาตัวเองนะพ่อจิมนะ
มันเป็นกับคนเรียน
โอ้ เก่งนะเนี่ยเรียนตั้งสามมหาลัย
นี่มีโทษพ่อนะโทษลูกเนาะ พ่อส่งอยู่แต่ว่าลูกไม่เอาถ่าน
พ่อถือเงินมาให้วันนั้นน่ะ มีประมาณ
แสดงว่าโอ้เกิดทัน
300ตอนผมเรียนมหาลัย
บิ๊กแอดออกอัลบั้มนะนี่
ออกเลย
คนไม่เอาถ่าน
อย่าพูดเลยดีกว่าทำไรพ่อ
โอเค
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคน
เดินทางปลอดภัยค่ะคุณลุง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เติมอีกแล้วนะคะ ไทยบ้านนอกนะคะ ส่งลุงเดินทางปลอดภัยนะคะ สาธุสาธุโมทนาสาธุ
เอา
ใช่
แต่ว่าผมไม่จัดเพราะว่าเราจะมีงานไปทำบุญใหญ่อยู่แล้วนะครับก็เลยบอกจะไม่มีเค้กจะไม่มีอะไรบอก FC ไว้ว่าไม่มีเซอร์ไพรส์นะเพราะว่า ไปบวชพระครั้งนี้เป็นบุญใหญ่มาก นะครับเป็นพระไตรพระราชทาน นะครับแล้วก็เป็นงานบวชถวายพ่อหลวงรัชกาลที่ 9ไม่ใช่งานธรรมดาที่ทำไมต้องชวนกันไปมันเป็นงานใหญ่มากบวชพระเจ้าลูก
ถ้าพวกเราไม่ติดว่าเราไปทำกฐินเก้าวัดแล้วอะ ก็อยากให้ไปแต่โอกาสก็มีอยู่ ยังมีจะได้ไปร่วมกันอยู่เพราะว่า ทางวัดก็อยากสร้างไอ้พญานาคอยู่ ปีหน้าท่านกำหนด
ท่านจะสร้างพระใหญ่ด้วย
ท่านกำหนดไปแล้วพระใหญ่ก็จะมีเจ้าภาพน่าจะเป็นแลมโบอีสาน
แลมโบอีสานเป็นเจ้าภาพ
แลมโบอีสานเป็นเจ้าภาพ พระใหญ่สูงหน้าตักจะประมาณ10 เมตร ไม่เล็กนะ10 เมตร
บนเขา
เมตรเขา
บนเขา
ไม่เล็กค่ะ
เขาสมอแข้งตรง
ใช่ใช่เขาสมอแข้งจะหันหน้าไปทางเมืองโลก
เมืองหันพระพุทธรูปองค์นี้
ครับท่านไปชี้จุดแล้วท่านไปชี้จุดให้ดูแล้ว
พาลุง
ส่วนที่จะสร้างพญานาคก็ท่านก็ชี้จุดแล้วแต่ว่า คือท่านยังพัฒนาไปอ่ะท่านให้อยู่เป็น คล้ายๆศาลาสามชั้น ยังกับพระราชวังอ่ะ ถ้าพวกเราไปก็มีโอกาส
จริงๆอ่ะมีที่พักให้ฟรี
ที่พักก็มี ท่านไม่ใช่เจ้าอาวาสหรอกท่านเป็นพระลูกวัดแต่ท่านจบปริญญาตรีแล้วท่านมีโอกาส